เปลี่ยนเงินโลกเป็นเงินเราด้วย Success Trader นะคะ สวัสดีค่ะครูฝนนะคะ อยู่เชียงใหม่ค่ะ เทรดหุ้นไม่เป็นเลยนะคะ มาจากติดลบด้วยซ้ำนะคะ ไม่ใช่แค่ศูนย์นะ แต่พอมาลงเรียนกับโค้ชกอล์ฟนะคะ ถามได้ทุกอย่างนะคะ แล้วโค้ชพาเราทำลงมือทำไปด้วยเลย เรียนรู้ไปด้วยนะคะ แล้วบอกซิกบอกทุกอย่าง เพื่อที่จะให้เราทำกำไรได้ จากคนที่กดซื้อกด buy กด sell ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เรียนรู้แล้วเข้าใจมากขึ้น และที่สำคัญผลลัพธ์คือได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณโค้ชก๊อฟมาก ๆ ค่ะ เปลี่ยนเงินโลกเป็นเงินเราด้วย Success Trader นะคะ สวัสดีค่ะครูฝนนะคะ อยู่เชียงใหม่ค่ะ เทรดหุ้นไม่เป็นเลยนะคะ มาจากติดลบด้วยซ้ำนะคะ ไม่ใช่แค่ศูนย์นะ แต่พอมาลงเรียนกับโค้ชก๊อฟนะคะ ถามได้ทุกอย่างนะคะ แล้วโค้ชพาเราทำลงมือทำไปด้วยเลย เรียนรู้ไปด้วยนะคะ แล้วบอกซิกบอกทุกอย่าง เพื่อที่จะให้เราทำกำไรได้ จากคนที่กดซื้อกด buy กด sell ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เรียนรู้แล้วเข้าใจมากขึ้น และที่สำคัญผลลัพธ์คือได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณโค้ชก๊อฟมาก ๆ ค่ะ